แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าจอห์นนี่อีแวนได้ต่อสัญญาใหม่กับสโมสรออกไปอีกหนึ่งปี แข้งวัย สามสิบหก ปีรายนี้กลับมาที่ยูไนเต็ดอีกครั้งในฤดูกาลที่แล้ว ในตอนแรกเขาต้องการเพิ่มความฟิตหลังจากถูกปล่อยตัวจากเลสเตอร์ซิตี้และเซ็นสัญญาระยะสั้นเท่านั้นเพื่อลงเล่นในเกมปรีซีซั่น แต่ด้วยผลงานที่ดีในช่วงปรีซีซั่นทำให้เขาได้สัญญาเพิ่มอยู่กับทีมจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ผมดีใจมากที่ได้ต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปอีกฤดูกาล อีแวนกล่าวกับช่องข่าวของสโมสร การได้เล่นให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ และได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอลที่เหลือเชื่อของเรา ถือเป็นสิทธิพิเศษเสมอมา การกลับมาสู่สโมสรเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนของทีมในสนาม ร่วมกับเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยม ภายใต้ผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม การคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพร่วมกันเป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือน ผมรู้ว่าเราสามารถท้าทายเพื่อคว้าถ้วยรางวัลอื่นๆ เพิ่มเติมในฤดูกาลหน้าได้ เมื่อนักเตะทีมชาติไอร์แลนด์เหนือย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ผู้ที่ไม่เชื่อต่างออกมาชี้ให้เห็นทันทีว่าเขาขาดความเร็วและความคล่องตัว และพวกเขาเหล่านั้นก็คาดการณ์กันว่าอีแวนจะเป็นภาระของทีม แต่อย่างไรก็ตาม อดีตเด็กฝึกของสโมสรได้ทำให้บรรดาผู้วิพากษ์วิจารณ์เงียบไป โดยแสดงให้เห็นอย่างสม่ำเสมอถึงความน่าเชื่อถือของเขา และพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถอันล้ำค่าของเขา ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมของเขาทำให้เขาสามารถชดเชยข้อบกพร่องของตัวเองได้ เขาลงเล่น สามสิบ นัดในทุกรายการ โดยเฉลี่ยสามารถเคลียร์บอลได้ สามจุดสอง ครั้ง และเข้าสกัดได้ หนึ่ง ครั้งต่อเกม จำนวนการลงเล่นที่น่าประทับใจของเขาเกินความคาดหมายทั้งหมด เขามีความแม่นยำในการผ่านบอลถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถของเขาในการครองบอลด้วยเท้าของเขา และเอริกเทนฮากจะมองหาเขาทุกครั้ง ถ้าทีมมีปัญหาอาการบาดเจ็บ การมีอีแวนเป็นตัวเลือกจากม้านั่งสำรอง ถือเป็นการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด